เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมเด็กชายตะวันพิมพ์เสนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์วันนี้กระผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องสุวรรณสามยอดกตัญญู นิมิตตังสาธุรูปานัง ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี บุคคลใดมีความกตัญญูกตเวที บุคคลนั้นจะพบแต่ความสุข ความเจริญ แม้ตกอยู่ในอันตรายก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายนั้นได้ ดังชาดกเรื่องสุวรรณสามยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นสุวรรณสามมีเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มชื่อทุกุระและหญิงสาวชื่อปาริกา ทั้งสองเป็นบุตรของนายพราหมณ์ ต่อมาทั้งสองถูกบังคับให้แต่งงานกันแต่กลับไม่ได้ยินยอมพอทั้งสองแต่งงานกันเสร็จก็ได้ออกบวชเป็นฤาษีและฤาษีนีณป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง ท้าวสักกราชได้รับพระบัญชาจากพระอินทร์ว่า ในท่านทุกุระฤาษี ต่อไปในภายภาคหน้าท่านทั้งสองจะได้รับผลกรรมถึงตาบอดเชียวนะท่านจงลูบท้องฤาษีนีปริกาเถิดเพื่อจะได้มีลูกไว้ดูแลท่าน เมื่อถึงคราวยากลำบาก ฝ่ายทุกุระฤาษีก็ได้ปฏิบัติตาม ต่อมาไม่นานปริกาฤาษีก็ได้ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายชื่อว่าสุวรรณสาม วันหนึ่ง ฤาษีทั้งสองได้ออกไปเก็บผักผลไม้ในป่าใหญ่ ขณะเดินทางกลับก็ได้เกิดพายุฝนฤาษีทั้งสองจึงไปหลบอยู่ใต้จอมปลวก ทันใดนั้นได้มีงูเห่าพ่นพิษใส่ตาของฤาษีทั้งสองทำให้ตาของฤาษีทั้งสองบอดทันที ฝ่ายสุวรรณสาม ก็ได้ออกตามหาพ่อแม่พ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะมาตามหาพ่อแม่แล้วจ้ะพอสุวรรณสามพบก็ได้เลี้ยงดูปรนนิบัติอย่างดี วันหนึ่งท้าวกบิลยักษ์แห่งกรุงพาราณสีก็ได้ออกประพาสป่าล่าสัตว์และได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กชายคนหนึ่ง จึงตรัสว่า เด็กน้อยผู้นั้นไฉนจึงมีรูปร่างงามราวกับเทวดา จะมิใช่คนเป็นแน่แท้ พระราชาจึงโก่งคันศรธนูและยิงเข้าปักทรวงอกของสุวรรณสาม
โอ้ยมันช่างเจ็บปวดรวดร้าวอะไรเช่นนี้ มันคงเป็นคำของข้าพเจ้าช่างน่าอนาจใจยิ่งนักที่ทำให้พระบิดามารดาต้องมาลำบากเมื่อสิ้นข้าไป
เมื่อพระเจ้าเปรยักษ์ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้รีบเข้าไปประคองสุวรรณสามด้วยความเสียพระทัยยิ่งนักและได้สัญญากับสุวรรณสามว่าจะเลี้ยงดูบิดามารดาให้เป็นอย่างดี ครั้งที่พระเจ้าเปรยักษ์ถึงอาสมของดาบสทั้งสอง ก็ได้เล่าตามความจริง ดาบสทั้งสองไม่ได้เคียดแค้นอะไร แต่กลับให้เคารพศพลูกชาย พอดาบสทั้งสองถึงศพลูกชายก็ได้ร่ำไห้
ข้าพเจ้าทั้งสองขออธิษฐาน ด้วยบุญกุศลของข้าพเจ้าที่ทำมาตลอดชีวิต ขอช่วยลูกของข้าพเจ้ามีชีวิตดังเดิมเถิด
มันจะเกิดอาเพศขึ้นมาทันใด ป่าทั้งป่าคลุ้งครามไปด้วยเสียงไห้ผสมกับเสียงสัตว์แซ่ซ้อทันใดนั้นสุวรรณสามกุมารค่อยๆลืมตาขึ้น ลูกดอกที่เคยปักคาทรวงอกของสุวรรณสามก็ได้หลุดออก ราวกับไม่เคยมีอะไรปักไว้ และยิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อดวงตาของดาบสทั้งสองที่เคยบอดสนิทก็ได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ดาบสทั้งสองจึงโผล่ผวาเข้าไปกอดลูกชาย พระเจ้าเบลยักษ์และทหารต่างอ้าปากค้าง โอ้ น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นี่คงเป็นบุญกุศลแห่งการเลี้ยงดูบิดามารดาแท้ๆ แม้แต่เทวดาก็คอยอุปถัมภ์ค้ำชูเยียวยาให้หายจากโรคภัย ดูสิ แม้แต่สัตว์ใหญ่น้อยก็มาห้อมล้อมยินดีไปหมด ทหาร พวกเจ้าวางอาวุธลงบัดเดี๋ยวนี้ อย่าได้ทำร้ายสัตว์พวกนี้อีกต่อไปเลย ข้าได้ประจักษ์แล้ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บุคคลใดมีความกตัญญูกตเวที เทวดาย่อมแก้ไขคุ้มครองบุคคลนั้น นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญบุคคลนั้น แม้บุคคลนั้นจะจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมมีความสุขอยู่บนสวงสวรรค์ อีกทั้งความกตัญญูกตเวที ยังเป็นคุณช่วยให้รอดพ้นจากอันตราย ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เป็นกัลยาณธรรม ศีลเป็นธรรมอันงาม ที่คอยเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมาทำร้ายได้ แม้แต่องค์พระมหากษัตริย์ยอดกตัญญูของปวงชนชาวไทย ที่ทรงแสดงความกตัญญูต่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรครั้งที่มีพระชนชีพ ปรากฏให้เห็นพระจริยวัตรอันงดงาม ที่สะท้อนให้เห็นคุณอันงามของผู้ที่อยู่ในตำแหน่งประมุขของแผ่นดิน นับเป็นความโชคดีของชาวไทย ที่มีในหลวงเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีความกตัญญูนั่นเองครับ สวัสดีครับ